สวัสดีค่ะ วันนี้สามีเจ๊หมูนางเข้าครัวมาทำอาหารให้ทานอีกแล้วค่ะ วันนี้นางจะทำสามชั้นอบวุ้นเส้นให้ทานค่ะ หมูสามชั้นนำมาอบกับวุ้นเส้นนุ่มๆ มีกลิ่นหอมจากพริกไทยอีกด้วยค่ะ ไปค่ะไปดูนางทำอาหารกันเลย เริ่มจากทำน้ำซอสก่อนนะคะ ผสมซอสด้วยเหล้าจีน น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำหวาน เติมน้ำเปล่าลงไป จากนั้นคนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดี นำวุ้นเส้นลงไปแช่น้ำซอสได้เลย กดลงไปให้ทั่ว จากนั้นนำไปพักไว้ก่อนค่ะ นำเห็ดหอมมาหั่น หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่เห็ดหอมเพื่อเพิ่มความอร่อยและเคี้ยวเพลินไปอีกค่ะ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน จากนั้นนำต้นหอมมาหั่น หั่นเป็นท่อนๆ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมานำขึ้นฉ่ายมาซอย ซอยให้เป็นชิ้นพอดีพอดี เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนำสามชั้นเส้นยาวๆมาตัดครึ่ง แล้วหั่นเป็นชิ้นเท่าๆกัน จะหั่นชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่ก็ทำได้ตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วไปเริ่มทำสามชั้นอบวุ้นเส้นกันเลย เทน้ำมันลงในกระทะ พอน้ำมันเริ่มเดือด นำขิงแก่และรากผักชีลงไปผัด ต่อมานำสามชั้นลงในกระทะ ผัดไปเรื่อยๆ ให้สามชั้นนั้นหอมและเริ่มสุก จากนั้นนำเห็ดหอมลงไปผัด ผัดไปเรื่อยๆ ให้เห็ดหอมนั้นเริ่มสุกดีเลยค่ะ นำพริกไทยเม็ดที่โขลกเสร็จแล้วใส่ลงไปให้ทั่ว จากนั้นนำวุ้นเส้นที่หมักกับซอสลงไปในกระทะ คนให้เข้ากัน แล้วปิดฝาอบไว้สักพัก พอสุกแล้วก็เปิดฝา คนให้เข้ากันอีกรอบ คนไปเรื่อยๆ แล้วโรยด้วยขึ้นฉ่าย ต้นหอม อบต่อไปสักพักให้ผักสลด พอได้ที่แล้วก็เปิดฝาคนให้เข้ากัน คนให้น้ำเริ่มแห้งเลยค่ะ พอได้ที่แล้วก็ตักใส่จานที่เตรียมไว้ ตกแต่งบนจานด้วยหมูสามชั้น เป็นอันเสร็จเรียบร้อย กลิ่นหอมๆน่าทานมากค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูสามชั้นอบวุ้นเส้น บอกเลยว่าหอมพริกไทยมาก วุ้นเส้นก็นุ่ม สามชั้นเปื่อยๆทำให้เด็กๆที่บ้านทานได้เลยค่ะ สูตรนี้อร่อยเข้มข้น ใครอยากลองจดสูตรไปทำตามกันได้เลย ใครสนใจสินค้าเจ๊หมู ทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยค่ะ เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ